ขอเจริญพรกับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่วันนี้ก็ได้มีโอกาสคุณโยมนุ้ยเชิญยิ้มโยมกระรอกเชิญยิ้มโยมหลุยแล้วก็โยมมดรังสีมันวันนี้ก็ได้มาทำการไลฟ์สดที่วัดเวฬุวันของเราตอนนี้คุณโยมแม่เกศกนกศรีทิมรัตน์แล้วก็คุณโยมตั๊กลีลาแล้วก็คุณโยมนุ้ยเชิญยิ้ม
ครับ ครับ
ก็ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิหรือว่าสำนักงาน ที่จะให้พระสงฆ์ได้อยู่ทำงานในวัดก็ต้องขอฝากกับบรรดาญาติโยมที่ อาจจะร่วมทำบุญกับวัดเวฬุวันก็ขอให้คุณโยมนุ้ยได้ พูดบอกบุญ
ครับก็ฝากบอกบุญแล้วก็กระจายบุญให้กับทุกท่านนะครับใครมีกำลังเยอะอยากจะทำเยอะก็ได้ครับแล้วแต่จิตศรัทธานะครับส่วนใครที่อยากร่วมทำบุญมีกำลังน้อยก็แล้วแต่กำลังศรัทธาของท่าน ก็บอกกับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยร่วมทำบุญสมทบทุนนะฮะมาสร้างกุฏินะครับให้กับทางวัดของเรา
เออหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะถ้าอยากจะทำบุญทำบุญได้ทางช่องทางไหนครับนุ้ย
อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นเลขบัญชีให้นะฮะเงินทุกบาททุกสตางค์ก็เข้าวัดไปเลยครับ
วัดเลยครับ ครับผมนะก็ฝากบอกคุณก็ได้ครับนะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรฮะอายุมากกันแล้วก็เข้าวัดทำบุญกันนะครับ
ครับ
น้องมดครับ
อ่ะงดนิดนึง
ครับผมเช่นเช่นกันครับก็มีความสุขใจครับที่ได้ทำบุญแล้วเราทำจริงๆนะครับทุกครั้งที่มาก็จะตื่นเช้าแล้วก็มาทำอย่างนี้ทั้งวันนะครับพวกเรามาช่วยกันนะครับผม
อ่า ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทีมงานปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้ตักลีลานุ้ยเชิญยิ้มวันนี้เรามาที่วัดเวฬุวันนะคะ ก็ตอนนี้แม่ก็มาเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิให้พระ เพราะว่าที่วัดเนี้ยกุฏิหลังเก่าอ่ะพระอยู่ไม่ได้แล้วปลวกกินหมดค่ะ จนพระเวลามาบวชแล้วก็ต้องไปจำวัดที่อื่น
นี่ก็จะเป็นกุฏิหลังเก่านะครับ ชำรุดทรุดโทรมมาก นะครับ ครับ
นี่ก็รั่ว
แต่เก่ามาก
หมดแล้ว
หลังคงหลังคาก็รั่วหมดแล้ว นะครับอันนี้ก็ดี
แล้วแม่ก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มีกำลัง มาร่วมบุญกับแม่นะคะ ก็สงสารวัดค่ะและอีกอย่างหนึ่งพระครูยูนท่านก็เป็นจิตอาสาของปันน้ำใจด้วยท่านก็ช่วยเราหาเคส แล้วก็ท่านก็ไปหาวัดที่ไม่มีโรงเย็น ท่านช่วยงานปันน้ำใจเยอะมาก ที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้แม่อยากให้ที่วัดมีกุฏิหลายๆหลัง พระจะได้มาบวชแล้วก็จำวัดได้ที่นี่นะคะ ก็อยากเชิญชวนค่ะ ขอโมทนาบุญกับทุกๆคนนะคะ มาทำบุญด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะโมทนาสาธุค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่กระรอกเชิญยิ้ม ขอบคุณพี่หลุยชวนชื่นน้องมดลังสีมันด้วยนะครับ
ครับ
ที่มาช่วยเป็นกระบอกเสียงให้นะครับ ให้หลวงพ่อให้พรดีกว่า
อ่าครับ
นะครับ
ขอให้มีอายุยืนยาว และก็มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและก็ทุกคนทุกท่านเทินขอเจริญพร
ครับ